สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกแต่เช้าเลย มาหาสีดอดาวครับผม วันนี้สีดอดาวก็ไม่ได้เอาออกไปนะครับ วันนี้เอาไว้ที่หลักเลยนะครับ แล้วก็คุณลุงก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้กินครับผม นี่ครับสีดอดาว คุณลุงไปตัดหญ้ามาให้ครับ เพราะว่าสับปะรดดาวยังไม่มาส่งนะครับ นี่ครับ สับปะรดยังไม่มาส่งเลย สงสัยเข้าป่าสับปะรดไม่ได้ครับ สงสัย รถ ฝนตกแล้วรถเข้าไม่ได้ครับเลยไม่เห็นมาส่ง
มากเลย
ดาวก็กินหญ้าไปก่อนครับผม นี่ครับสีดอดาว ฝนตก คือบอกกลางห่ม
เนี่ย
โอ้ไปเกี่ยวอยู่ไสมาเนี่ย
กลุ่มบางทะเล
ฮะ
บางเดะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ ปาด
รอหอยทะเลไปทั้งหมดแล้วบางทะเลพวกนี้
รถบ่หลายบ่ไปจากทุ่ม
ไปก็เดี๋ยวก็ค่อยไป
นี่ครับลุงกงศูนย์ครับ
ครับ
นะครับ นี่ก็สีดอดาว กินหญ้าอย่างอร่อยครับลุงไปตัดหญ้ามาไกล แผลมันปิดยัง
แต่ว่า
ปิดสนิทแล้วตัวนี้
เนี่ย
ปิดแล้วสนิทแล้วล่ะหายดีแล้ว
อย่าจะผูกก็
ดีแล้วดีแล้วหายสนิทแล้ว นอนสบายเลยเด้นี่เขา
ร้อนกว่า
นี่ครับสีดอดาวครับผม
เจ้ามัน เห็นไหม
ฮะ อุ้ยหน่วยใหญ่เนาะ
เอาไปเลย เดี๋ยว จ้างหมดตัวต้องหามันต้องแก้เลย สองไหม มันน้อยไม่ดีเลย
นี่ครับ ลุงไปตัดหญ้ามาแต่เช้าไปตัดไกลครับขับมอเอ้ยขับซาเล้งไปตัด แต่ก็หายหมดแล้วนอนก็นอนสบายครับนี่ครับวันนี้ไม่ได้เอาออกไปนะครับฝนตก ก็เลยให้กินหญ้าอยู่นี่เลย ฝนตกพายุเข้า ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ครับสีดอดาวครับผมนู่นครับหญ้าลุงกงสวนไปตัดมา สวยมากเลยครับ เวลาฝนตกอยู่ในเลขมันจะได้ชัดเถอะวะ แม่นเลขสิออกแล้วบ่นี่570นี่หรือ257นี่เลขออกว่ามันนี่
โอ้57570เนี่ยเนาะ
ออก
โอ้จักจังไดเนาะบ่ได้ซื้อเลย
อันนั้นมันเศร้าบวมเลยด้วยนะ
ค่อยๆยุบไปแน่แล้ว
คอยุบแหละขาตรงที่ตรงนั้นครับเมื่อก่อนจะบวมแรงครับพอ มีสายนอนแล้วก็ไม่บวมแล้วครับขาก็ดีขึ้นไม่บวมแล้ว อ้วน นี่ถือว่าลดน้ำหนักลงได้นี่ ผอมลงน้อยๆ เพราะว่าบ่ได้ออกไปกินหญ้าได้อหน่อยห่อย่อย
บ่ได้ไปกินยาก็เลยเอายาให้กินสับปะรดให้กิน นะ
บางนัดกับเขาบ่ได้เด้สวนบางนัดเขาบ่ได้ก็จังซี่แหล้ว ฝนตกรถมันเข้าบ่ได้ดอก
ผมมาบอกแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
มันบ่
รถอะไรไม่ได้เอาครับ
ฝนทางพูนแห้งฝนทางระยองแห้งเด้ฝน
แห้งขนาดยังมาได้เรื่องพี่เหลือเมื่อเช้ามาแต่ทั้งระยองเหรอ
แม่น ฝนตกหนักครับเขตระยองครับเลยรถสับรถเข้าไม่ได้ครับก็เลยไม่มี น้อยยังไม่มีสับไอ้ดาวยังไม่มีสับรถกินครับเพราะว่ารถเข้าไม่ได้ นะครับแต่ก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเพราะว่า ไม่ได้ไปปล่อยกินหญ้าหลายวันแล้วตั้งแต่น้อยตกมันนะครับ น้อยเป็นยังไงน้อย อ่ะน้อยไข่แน่แล้ว
ใครแน่เนี่ยจะลงมือมากช่วงนี้ลงมือ
มั ดไว้แน่นหนาแล้วก็ดีแล้วไม่ต้องเข้าไปดอกพอแล้วให้เดี๋ยวก็หายดอก
มันกินแล้วน้ำยา อัดยังคักเกิดไปอัดบางนัด
อัดให้มันออกให้หมดเลย
อัดเลยแล้ว มันไปกันมะพร้าวมาเนี่ยว่าอัด
บ่
โอ้ยไหลออกคัก การเผาไหลไหม
ไหลลีละการกับข้าว นี่นะครับวันนี้ฝนลินทั้งวันนะครับวันนี้ตกตั้งแต่เช้าที่น้องใหม่อยู่ก็ตกครับ ตกตั้งแต่ช่วง8 โมงเช้าครับผม ก็ตกแรงมากครับก็ในรอบ2 อาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์แล้วเนาะฝนตกเนาะ
แดดร้อนมาก
แดดร้อนมากครับแล้วก็ฝนตก
อยากให้ตก เพราะมันร้อนมาหลายวัน
นี่ครับสีดอดาวครับผม กินหญ้าอยู่กับหลักเลยวันนี้ไม่ต้องออกไปหรอก ฝนตก แดดร้อนโอ้แดดไม่ร้อน ไม่ต้องออกไปหรอกดาวเอ้ย หญ้าก็งามได้ฝนหญ้าเพิ่นใบหญ้างาม
ยาม เร่งก็เนี่ยมันแดดพัดมันไม่เหลียว
งามเรือหญ้าเพิ่นเกี่ยวมา แซ่บบ่ดาว แซ่บอยู่แล้วเนาะ บางนัดถ้ากินมื้ออื่นมื้ออื่นจักสิเข้าได้บ่บุนี่
อันนั้นยังเหลืออยู่นะผัก
เหลือบ่ล่ะ
เหลืออยู่
โอ้เหลือก็โอเคอยู่ แม่นมันสิย่อยอีกบ่นี่
โอ้ดอก
ฮะ
น้อยดอกน้อยดอก
บ่ย่อยดอกเนาะ
น้อยจัง
มันเศร้าเจ็บแล้วมันนอนน้ำดินทราย
จับ
ตะกี้มันเจ็บดิ ตอนนี้เศร้าเจ็บแล้ว
คำนี่มันมาหันมันมีไส้ แกนมันไม่ใช่คำ โอ้ยทุก
อย่าไปเหยียบเหยียบให้ยังน่ะ
ทุกมาถอยเอ้ย
เหยียบหญ้าทิ้งหมด
เอ้ยอ่ะ
กินดีอยู่ดีแล้วก็เหยียบทิ่มได้นี่อย่าไปเหยียบทิ่มบ่มีอันนั้น บ่มีหญ้ากินเด้ฝนตกน้ำ
ไปบินไป วะ ไป คำหาวจะได้วะ
ฝนก็เริ่มตกเหมือนมือเลยฝนมื้อนี้นะ
นิ่มเป็นมือแล้วนี่
กินเร็วดาวกินเร็ว
ไปเป็นไปขวาไปลูกไปขวาขวาไปขวาขวาเร็วขวาขวาไป
พายุเข้าจากมือวะ
จากว่าจะมึง เขาพอถัดลงไป
เป็นหยัง
นี่ก็คือบ่มีสัญญาณ
โอ้
โอ้ยอย่าอย่างนี้จะด่าไปว่า น้อยมันยัง
กินดีๆเป็นหยังดาวเอ้ยหญ้าบักอย่างงาม
ไปไปขวาไปขวาไปลูกไปขวาไป
กินเร็วๆกินเร็วๆ
อ้าวนี่อย่างเงี้ย
ข้าวอิ่ม ฝนก็ตก วันนี้มีโอกาสมาหาลุงครับมาเยี่ยมมาดูว่าดาวมาดูว่าน้อยเป็นยังไงบ้างครับก็เลยถ่าย สีดอดาวให้พี่ FC ดูครับนี่ครับ ฝนตกไม่ได้เอาออกไปไหนครับไว้บ้าน ไว้ให้เขาอยู่นี่ครับกินลุงก็ไปตัดหญ้ามาให้กินครับผม กินเรื่อยๆดาวกินให้อิ่มเดี๋ยวบางนัดมื้ออื่นก็มาส่งมั่งถ้าเขาเข้าสวนได้กับมื้ออื่นมาส่งล่ะ นี่ครับสีดอดาวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมครับคุณ ดันไปเอาอย่าง มันหูอยู่ดีว่ามีหญ้าข้างหน้า
เอา
ฮะ โอ้จะได้หูดังดีเถอะวะ เอา เฮ็ดปันแนมเห็นเลยเว้ยสูนี่เนาะ มันเฮ็ดปันมันแนมเห็นว่าหญ้าอยู่ข้างหน้ามันนี่โอ้
ลงนี่ลงลง หอบไปลงไว้
โอ้ เพราะว่ามันดันไปหาแต่หญ้าว่าหูหญ้าอยู่ตรงนั้นว่าสามารถความสามารถดีแท้ นี่ครับสีดอน้อยครับโอ้สีดอดาว คุณลุงไปตัดหญ้ามาเมื่อเช้าครับเยอะมากเลยสวยก็สวยกินเต็มที่เลยครับดาว ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับคุณลุงกงสุลป้าติ๊ก สีดอดาวสีดอน้อยแล้วก็พังน้องใหม่นะครับวันนี้ฝนตกครับก็เลยไม่ได้เอาดาวออกไปข้างนอกครับผม ก็ไว้ในที่ตรงนี้เลยครับให้กินหญ้าตรงนี้ ฝนตกครับวันนี้ก็ให้อยู่นี่ก่อน ถ้าแดดร้อนถึงจะเข้าร่มวันนี้ก็อยู่นี่ไปก่อนนะดาว นี่อยู่ตรงนี้แหละกินหญ้าให้อิ่มแล้วค่อยกินน้ำ พายุเข้าครับ ก็เลยให้อยู่ที่กกนี่แหละเอ้ยที่กกหลักนี่แหละครับใช่ จะได้กินตรงนี้นอนตรงนี้เลย ตอนเย็นๆเพราะว่า แดดไม่ร้อนครับไม่ต้องเอาออกไปครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นห่วงลุงกงสุลป้าติ๊กและก็ซีดอดาวซีดอน้อยแล้วก็น้องใหม่นะครับ ขอบคุณน้องมากนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ